คนขี้เกียจ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีชายชาวนาคนหนึ่ง ซึ่งอยากจะหาที่ดินอันอุดมสมบูรณ์สักแปลง ไว้ปลูกข้าวโพด ปลูกเผือกและปลูกมัน ชาวนาผู้นี้พยายามเสาะแสวงหาที่ดิน ตามริมฝั่งแม่น้ำ ตามชายป่าบ้าง และเชิงเขาบ้าง ให้เป็นที่ที่มีพุ่มไม้เตี้ยๆ พอที่จะตัดถางได้ง่าย ในที่สุด ก็คิดว่าตนเองได้พบที่ดินดังกล่าวแล้ว ตรงนั้นเป็นที่ดินที่ยังไม่ได้ถากถาง อยู่ชิดกับป่าทางใต้ เป็นที่รกร้าง และเป็นไม้พุ่ม และเป็นที่อุดมสมบูรณ์ จนชายชาวนาคิดว่า ถ้าปลูกมันปลูกข้าวโพด คงจะได้ผลผลิตดี เมื่อได้ที่ดินดีเช่นนั้นแล้ว ชายชาวนาก็กลับไปยังหมู่บ้าน เพื่อจะไปหามีดและขวาน มาฟันต้นไม้และพุ่มไม้เหล่านั้น เขาจัดแจงลับมีดจนคมกริบ แล้วก็นำมาถางฟันต้นหมากรากไม้ พอฟันลงไปได้หลายต้น เขาก็ต้องสะดุ้งด้วยความแปลกใจ ที่จู่ๆก็ได้ยินเสียงพูดดังแผ่วมาว่า ใครมาตัดต้นไม้ของเรา ชายชาวนายืนตะลึงตัวตรง แล้วมองไปรอบๆด้วยความตื่นตระหนกตกใจ แต่ก็ไม่เห็นมีใครในบริเวณนั้น ชายชาวนาจึงลงมือฟันต้นไม้ต่อไป เพราะคิดว่าตัวเองคงหูฝาด แต่ไม่ช้าก็ได้ยินเสียงแผ่วเบานั้นดังขึ้นมาอีก ใครมาตัดต้นไม้ของเรา เขารีบยืนขึ้น และมองไปยังต้นไม้ที่อยู่เบื้องหน้าตรงชายป่า แล้วก็ได้สังเกตเห็นว่า กิ่งไม้กิ่งหนึ่งที่ต้นไม้นั้นมันกระดิกได้ เมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ได้ยินแต่เสียงถามแบบเดิมๆอีก เขาจึงรู้ได้ว่าเสียงนั้นคงเป็นเสียงของรุกขเทวดาหรือนางฟ้าที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้อย่างแน่นอน เมื่อรู้ว่าเป็นเสียงของนางฟ้า ชายชาวนาก็เชื่อได้แน่ว่า ท่านคงจะต้องใจดีแน่ๆ เขาจึงตอบอย่างสุภาพและอ่อนน้อมว่า ข้าเป็นชาวนามาจากหมู่บ้านหุบเขาทางโน้น ที่มาที่นี่ก็เพื่อจะมาถากถางทำไร่ เมื่อพูดจบ ก็มีเสียงต้นไม้เสียดสีกันดังขึ้นอีก และมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาว่า เราจะช่วยชาวนาคนนี้ตัดต้นไม้ดีไหม ดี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  มีเสียงกระซิบตอบมาจากต้นไม้ต้นนั้นบ้างต้นนี้บ้าง และทันใดนั้นเอง ต้นไม้ก็โค่นลงและถอนรากขึ้นจากดินเหมือนมีคนถอน ที่ดินรกร้างก็ราบเรียบ ราวกับมีคนช่วยถอนและไถคราดให้ ทางทางที่บริเวณนั้นไม่มีใครอยู่สักคน เมื่องานเสร็จสิ้นลง ชายชาวนาก็อดปลาบปลื้มใจไม่ได้ ท้ายที่สุดก็กล่าวขอบคุณนางฟ้าและเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้เหล่านั้นที่ได้ช่วยเหลือเขาในการครั้งนี้ เมื่อชายชาวนากลับถึงบ้าน เมียก็จัดแจงหาข้าวปลามาให้กินไว้เรียบร้อย แล้วก็ถามถึงเหตุการณ์ในวันนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง สามีตอบตรงๆว่า วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของข้า ไม่เคยมีวันไหน ที่ข้าจะถางป่าได้มากขนาดนี้มาก่อนเลย แต่เมื่อเมียถามว่าเลือกได้ที่ไหน สามีก็ไม่ยอมบอก แม้เมียจะซักไซ้ก็ตาม สองสามอาทิตย์ต่อมา ชายชาวนาก็ได้ตกลงใจว่า ถึงเวลาที่ควรเผาหญ้าในไร่อย่างที่บรรดาชาวไร่เขาทำกันแล้ว จึงได้ออกเดินทางไปยังไร่ที่ถางไว้ โดยนำฟืนสำหรับจุดไฟไปด้วย เดินไปพลางก็คิดไปพลางด้วยความอยากรู้ว่า คราวนี้จะมีนางฟ้ามาช่วยอีกไหม พอเดินมาถึงไร่ ชาวนาก็จัดแจง เคาะไม้พยายามให้เสียงดังๆ หวังจะให้นางฟ้าได้ยิน และก็สมจริงดังหวัง คือมีเสียงดังแว่วมาว่า ใครมาเคาะตอไม้ของเรา คราวนี้ชายชาวนาตอบทันควันว่า ข้าเป็นชาวนามาจากหมู่บ้านทางโน้น และที่มาที่นี่ก็เพื่อจะมาเผาป่า ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังออกมาว่า เราจะช่วยชาวนาคนนี้เผาป่าดีไหม ดีดีดี เสียงกระซิบดังมาจากต้นไม้นั้นบ้าง ต้นไม้นี้บ้าง ทันใดนั้นพุ่มไม้ไผ่หญ้าแห้งๆเหล่านั้น ก็ลุกติดไฟขึ้นมาทันที ไม่ช้าก็แผ่ลามไปทั่วพื้นที่ที่ปรับเรียบร้อยแล้ว ชายชาวนาไม่เห็นตัวนางฟ้าเหล่านั้น แม้กระนั้น ชายชาวนาก็ยังร้องตะโกนออกไปว่า ข้าขอพระเดชพระคุณที่นางฟ้าทั้งหลายมาช่วยข้าในวันนี้ แล้วเขาก็เดินทางกลับบ้าน พอวันรุ่งขึ้นก็กลับมายังที่นั่นอีก เพื่อขุดตอไม้ใหญ่ๆขึ้น ต่อจากนั้นก็สับไว้เป็นท่อนๆ กองไว้ตามชายทุ่งเพื่อจัดแจงทำฟืนต่อไป แต่งานนี้หนักไม่น้อยและทำให้ช้ามาก ตามปกติแล้วเขาต้องกินเวลาหลายวันกว่าจะเสร็จ แต่แล้วเขาก็ลิงโลดอดใจไม่ไหว ที่พอเหวี่ยงขวานลงไปในดินหนแรกก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาว่า ใครมาขุดตอไม้ของเรา ข้าเป็นชาวนาจากหมู่บ้านทางโน้น ชาวนาตอบ ข้ามาเพื่อขุดตอไปสับเป็นท่อนๆ และก็เป็นดังที่เขาคิด คือนางฟ้าที่สิงสถิตต้นไม้เหล่านั้นได้ช่วยกันทำงานให้เขา ไม่ช้า ตอไม้ก็ถูกขุดจากดินขึ้นมา และสับเป็นท่อนๆ เรียงไว้ดิบดีที่ชายทุ่งนั่นเอง ชายชาวนาเห็นแล้วก็กล่าวว่า ขอบคุณ ขอบคุณท่านเหลือเกิน แล้วก็เดินกลับบ้านอย่างมีความสุข นับแต่นั้นมา ชายชาวนาก็ไม่ต้องทำอะไรเลย พอจะขุดดินนางฟ้าก็มาช่วยขุด ถึงคราวหว่านข้าวโพด กับปลูกเผือกปลูกมัน อย่างละครึ่งแปลง นางฟ้าผู้ดูแลที่ไม่เห็นตัว ก็ได้มารับถุงข้าวโพดจากมือของเขา ยังไม่ทันไรทุกอย่างก็สำเร็จเรียบร้อย ชายชาวนาไปที่ไร่ของตนทุกวัน ไปยืนอยู่ที่ชายทุ่ง มองดูพืชผลที่โตวันโตคืน เขาไม่เคยต้องถอนหญ้าหรือวัชพืชที่มาแย่งอาหารพืชผลของตน ไล่นกก็ไม่ต้องไล่ บรรดานางฟ้าต่างช่วยกันไล่ให้ ทำให้นางฟ้าต้องทำงานหนักแทนชาวบ้านนั้นอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นอันว่า ชาวนาคือผู้ที่สุขสบายที่สุด จะลำบากอยู่อย่างเดียว ก็ที่มีเมียชอบถามไม่หยุดไม่หย่อน เรื่องไร่ที่ว่าว่าอยู่ที่ไหน แล้วทำไมถึงได้ถอนหญ้าเสร็จเร็วนัก แต่ทำยังไงผัวก็ไม่ยอมบอก ด้วยกลัวว่าเมียของตนนั้นจะไปที่นั่นและทำให้นางฟ้าไม่พอใจ เพราะเขารู้ดีว่าจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องปฏิบัติแก่นางฟ้าด้วยความเคารพนับถือ วันหนึ่ง ขณะที่ชายชาวนาไปดูพืชผลของตนเอง พลางเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ และก็เห็นจริงว่า ต้นข้าวโพดกับต้นเผือกต้นมันของตนนั้น เจริญเติบโตยิ่งกว่าของใครๆในที่นั้น ถึงแม้ในขณะนี้ข้าวโพดนั้นฝักยังเขียวอยู่กินไม่ได้ และหัวเผือกหัวมันก็ยังโตไม่พอที่จะทำขาย แต่ชายชาวนาก็คิดว่าอีกสองสามอาทิตย์ก็คงจะเก็บเกี่ยวได้แล้ว ขณะที่เขาเดินลัดเลี้ยวไปตามทางเล็กๆ เพื่อจะกลับบ้าน ปากก็แต่เบ่งร้องเพลงเกี่ยวข้าวอยู่อย่างสบายใจ จู่ๆก็ได้เจอกับเมียที่ตามมา เมียเห็นดังนั้นก็พูดขึ้นว่า ช่างสบายใจจริงนะวันนี้ ข้าตามมา หมายจะบอกแกว่า ฟืนเราหมดแล้ว เย็นนี้ไม่มีฟืนหุงข้าวหรอก ผัวได้ยินอย่างนั้นก็ชักหัวเสีย ที่รู้ว่าอาหารเย็นยังไม่เสร็จ จึงบอกเมียว่า แกไปหาตามพุ่มไม้โน่น หน้าที่หาฟืนมันเป็นหน้าที่ของแก ถ้าไปหาจากไร่ของแกก็คงจะได้มากโขทีเดียว ถ้าแกไม่บอกว่าไร่ของแกอยู่ที่ไหน ข้าจะไม่อยู่กับแกแล้วนะ ข้าจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่ ตอนนี้ชายชาวนากลายเป็นคนขี้เกียจ เพราะนางฟ้าช่วยทำอะไรให้หมด และการกลับไปที่ไร่อีกครั้งนั้น ในยามนี้คงไม่ใช่เรื่อง ดังนั้นเขาจึงยอมบอกเมียว่าไร่ของตนอยู่ที่ไหน แล้วก็ไล่ให้เมียไปขนฟืนมา ให้พอหุงอาหารอาหารในเย็นนี้ เขาบอกเมียโดยตลอด ว่าไปถึงไร่ อย่างไร และก็เสริมว่า แกต้องรับปากข้าอย่างหนึ่งนะ ว่าแกจะไม่พูดอะไรอีก ขณะที่อยู่ที่ไร่ แล้วถ้าใครถามอะไรก็ไม่ต้องตอบจำไว้นะทำให้เมียอดแปลกใจไม่ได้ แต่เมื่อรับปากว่าจะไม่พูดอะไร แล้วก็รีบผละจากไป ครั้นมาถึงชายทุ่ง เมียก็แปลกใจมากที่เห็นพืชผลงามทั้งไร่ ถึงกับอุทานออกมาว่า ข้าวโพดนี้คงจะกินได้ในเร็วๆนี้แล้วกระมัง คิดแล้วนางก็หักข้าวโพดออกมาหนึ่งฝัก แล้วก็ลองแกะเมล็ดออกมาชิม ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังมาว่า ใครมาหักข้าวโพดของข้า ได้ยินเช่นนั้น เมียชาวนาก็ลืมตัว ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับสามี จึงตอบอย่างเคืองๆว่า ข้าวโพดนี่ไม่ใช่ของแกนะ มันเป็นของผัวข้าต่างหาก พูดแล้วก็เหลือบไปเห็นต้นเผือก จึงรีบจัดแจงเอามือขุดดิน แล้วก็ก้มลงไปดูหัวเผือกในดิน ทันใดนั้นก็มีเสียงดังออกมาว่า ใครมาขุดต้นเผือกของข้า นี่มันไม่ใช่ต้นเผือกของแกนะ นางร้องลั่นออกมา มันเป็นของผัวข้าต่างหาก เพราะฉะนั้นข้าจะขุดหัวเผือกสักเท่าไหร่ก็ได้ ในขณะนั้นก็ได้มีเสียงต้นไม้เสียดสีกัน แล้วก็มีเสียงกระซิบกระซาบทำให้นางกลัวจนตัวสั่น และนางก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาว่า เมียชาวนานี่อยากจะหักข้าวโพด อยากถอนต้นเผือก เราช่วยเขาดีไหม ดีดีดีไปช่วยช่วยกันช่วยกัน เสียงดังเซ็งแซ่ขึ้น และแม้ว่านางนั้นจะไม่เห็นเจ้าของเสียง แต่ก็รู้สึกได้ว่า มีมือที่ตนมองไม่เห็น มาถอนเผือกและหักข้าวโพดที่อวบสูง เขียวสดจนกระทั่งข้าวโพดเหล่านั้นหักล้มละเนระนาดอยู่กับพื้น ใช้การใดๆไม่ได้เลย เมียชาวนานั้นทั้งตกใจและกลัวมาก ไม่ยอมเก็บฟืนดังที่ตั้งใจไว้ แต่วิ่งพลางร้องไห้ไปบ้าน เมื่อผัวได้ยินเสียงเมียก็ออกมารับ แต่เมียก็พูดไม่รู้เรื่อง ผัวก็เลยแน่ใจว่า เมียของตนต้องไปทำอะไรที่ไร่ไว้แน่ๆ จึงพูดขึ้นว่า นี่แกขัดคำสั่งข้าใช่ไหม เมียก็พูดไม่ออก ได้แต่หวาดผวาเหมือนคนเสียสติ ผัวจึงคาดได้ว่าต้องเกิดเรื่องน่ากลัวที่ไร่ของตนเป็นแน่ เขาจึงรีบวิ่งไปยังไร่ของตน เมื่อไปถึงก็เห็นกับภาพที่ทำให้เขาต้องตกตะลึงงัน ต้นข้าวโพดที่กำลังเขียวชอุ่ม ล้มระเนระนาดทั่วไร่ แต่ละต้นยังไม่แก่จัดพอที่จะใช้การได้ พืชผลอันงอกงามรวดเร็วอย่างน่ามหัศจรรย์ ก็กลายมาเป็นสิ่งที่ใช้การไม่ได้ไปแล้ว ชายชาวนาจนปัญญาจะทำอะไรได้ ได้แต่ร้องตะโกนออกมาว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมายจะให้นางฟ้ามาช่วยอย่างเคย แต่ก็ไม่ปรากฏเสียงใดๆให้ได้ยินอีกเลย มีแต่เสียงมดที่ยกกองทัพมากินข้าวโพดที่ถูกหักเสียหายเหล่านั้น ในที่สุด ชาวนาก็ต้องเดินคอตกกลับบ้าน เดินรำพึงรำพันขึ้นว่า ข้าจะไม่ใช้นางฟ้าทำอะไรให้อีกต่อไปแล้ว สมน้ำหน้าแล้ว ที่เราขี้เกียจเอง ข้าก็จะไม่ยอมเสียสัตย์อีกเลย เพราะถ้าหากข้าไม่พูดอะไรออกมา เราก็คงมีพืชผลชนิดชั้นเยี่ยมกว่าใครในละแวกนี้เป็นแน่ ผลสุดท้ายในวันนั้น คนทั้งสองก็ต้องไปนอนทั้งทั้งที่ท้องยังหิวอยู่อย่างนั้น เรื่องของคนขี้เกียจก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ